几点了？小窗小窗几点了？
下午1点啦，宝贝你要午睡啦。
要午睡ไปนอนตอนบ่าย蓝天白云几点了？
宝贝你要运动
ไปวิ่งต้องออกกำลังกายกัน晚下พระอาทิตย์ตกกี่โมงแล้วคะ
妈妈要来接你。
妈妈要接你来。
妈妈几点了？
妈妈几点了？
宝贝该吃晚饭啦。
啊，宝贝该吃晚饭了。
晚上
ป้าปากี่โมงแล้ว
爸爸加班工作啦。
ป้าปาจะต้องทำโอที
月亮几点？
月亮พระจันทร์
宝贝准备睡觉
准备准备什么意思呢？准备
啊！
准备好了吗？准备了准备什么意思？准备แปลว่าอะไรพร้อม一二三准备พร้อม你们准备好了吗？พร้อมหรือยัง准备了พร้อมแล้วค่ะ月亮พระจันทร์月亮月亮几点了พระจันทร์กี่โมงแล้วคะ
晚上9点了，宝贝准备睡觉啦。
พระจันทร์บอกว่าจิ๋วเตียน9 โมงแล้ว
晚上9点了，
晚上9点了ตอนค่ำ3 ทุ่มแล้ว
宝贝准备睡觉啦。
宝贝ที่รัก准备พร้อมพร้อมอะไร睡觉了เข้านอนได้แล้วนอนหลับได้แล้ว宝贝准备睡觉了อ่ะ一二三宝贝
准备，
宝贝
准备，
准备
准备，
睡觉
睡觉
了了
了，
宝贝准备
宝贝准备
睡觉了
睡觉了。
ที่รักไปนอนได้แล้วพร้อมไปนอนได้แล้วนะ准备好了吗
准备好了吗？
ต้องตอบว่าไง
准备了。
准备了好棒น้องก้าว1 คะแนนโอเค。